หมดความเชื่อใจ ท่านอ้น ปิดคอมเมนต์เฟซบุ๊ก ถูกคนถามเสียมารยาท หลังถวายพระพรสมเด็จอา ท่านอ้นปิดคอมเมนต์เฟซบุ๊ก เพราะถูกชาวเน็ตบางคนเสียมารยาท สร้างประเด็นไม่เหมาะสม หลังโพสต์ถวายพระพรท่านอา ก่อนหน้านี้มีคนแนะให้เปิด เชื่อใจคนติดตาม โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนร่วมส่งกำลังใจให้ท่านอ้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แจ้งว่าได้กลับมาปิดเฟซบุ๊กอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้เคยเปิด เพราะมีคนเขียนมาขอให้เชื่อคนที่ติดตาม แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้โพสต์ถวายพระพร กรมสมเด็จพระเทพ เนื่องจากวันคล้ายวันพระราชสมภพ มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาพิมพ์ถาม ตั้งประเด็นไม่เหมาะสม จนต้องกลับมาปิดเฟซบุ๊กอีกครั้ง รายละเอียดความว่า กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไม่เคยเปิดคอมเมนต์เลย แต่มีคนเขียนข้อความมาหาว่า ขอให้เชื่อใจในคนที่ดูและติดตาม เฟซบุ๊ก ของผม เลยเปิดคอมเมนต์ แต่ตอนนี้ต้องปิดใหม่ เพราะว่ามีแต่คนเสียมารยาท สร้างประเด็นหาเรื่อง ผมถวายพระพร ซึ่งเป็นอาของผมด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่คนก็มาสร้างประเด็นหาว่าทำเพื่ออะไร ขอให้มองตัวเองด้วยครับว่า เวลาใส่ร้ายคนอื่น หรือว่ามองคนอื่น ด้วยความขุ่นมัว ตัวเองจริงๆเป็นคนยังไง ผมมีความบริสุทธิ์ใจ เนื่องด้วยเมื่อวันที่สองเมษายน ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ได้มีการโพสต์ถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีพระศักดิ์เป็นสมเด็จอา เนื่องจากโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน ผ่านทางเฟซบุ๊กของท่านอ้น ด้วยข้อความสุดประทับใจ แปลเป็นไทยว่า สุขสันต์วันเกิดสมเด็จอาที่รักของผม ขอให้ท่านยังคงเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความสง่างาม โดยหลังจากที่ท่านอ้นโพสต์ภาพดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก บางก็บอกว่า ท่านชายไปอยู่เมืองนอกตั้งนาน อาจไม่ทราบว่าธรรมเนียมของคนไทยละเอียดอ่อน อวยพรวันเกิด ควรใช้ภาพสีสดใสค่ะท่านชาย ไม่ใช่ภาพขาวดำ ถ้าท่านชายเปลี่ยนภาพได้ กรุณาเปลี่ยนภาพของพระเทพ เปลี่ยนสีสดใสด้วยค่ะ คนที่รักพระเทพ เห็นด้วยรู้สึกไม่สบายใจค่ะ ด้วยความเคารพท่านชาย ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ ท่านอ้นก็ได้มีการตอบกลับ โดยบอกว่า อย่าพยายามสร้างปัญหา ไม่มีและไม่เป็นประเด็นเลย ผมเลือกรูปที่ท่านงาม รูปสมัยโบราณ สมัยที่เป็นภาพขาวดำ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง อย่ามาทำเรื่อง และนอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตอีกรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็น ซึ่งฟังแล้วก็อาจจะแรงนิดนึง โดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ภาพขาวดำทำได้ช่างไม่คิด คงเป็นสิทธิ์ส่วนตนบนพื้นฐาน แท้เหมาะไหมไม่ตรองกลั่นกรองผ่าน ผลทุกด้านดำขาวราวเจตนา เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ต้องต่ำซามผสมด้วยอวยงั้นเหรอ ไร้สมองตรองเข้าเขลาปัญญา ยังมีหน้านับถือหรืออย่างไร รู้กาละเทศะบ้าง อย่าอ้างมั่ว มิเกรงกลัวกลับกลายเสียหายไหม มองดูตนค้นคิด ผิดถูกใด ด้วยกมลคนไทยใหญ่มิตรอง ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ฟังฟังแล้วก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ว่าข้อความนั้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ซึ่งท่านอ้นก็ได้มีการตอบกลับข้อความนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งท่านอ้นตอบกลับว่า คุณคิดว่าผมมีเบื้องหลังอะไร คิดว่าไม่รักครอบครัวตัวเองเหรอ อย่าพยายามสร้างปัญหา โดยหลังจากที่มีประเด็นนี้ออกไป ท่านอ้นก็ได้มีการเปลี่ยนรูปภาพเป็นรูปภาพสีแล้ว โดยต่อมาในโพสต์ดังกล่าวที่ท่านอ้นโพสต์ไปล่าสุดก็ได้มีประชาชนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก เช่น คำถามบางคำถามก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจนะคะท่านอ้น สังคมไทยทุกวันนี้มีคนที่ความคิดแปลกๆเยอะจนต้องระวังค่ะ ท่านอ้นทำดีที่สุดแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ท่านอ้นเสมอนะคะ ติดตามท่านชายตลอด อย่าไปใส่ใจพวกแบบนี้เลยค่ะท่านอ้น ท่านทำดีที่สุดแล้ว ขอถวายพระพร อีกท่านหนึ่งก็คอมเมนต์ว่า ขอให้กำลังใจท่านชายนะคะ ไม่ต้องสนใจเสียเวลากับคนหาเรื่องหรอกค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายให้คนกลุ่มน้อยนี้ฟัง ยังไงเขาก็ไม่รับรู้อะไรค่ะท่านชาย ให้รู้แค่ว่ายังมีคนเป็นล้านที่ยังรักและหวังดีกับท่านชายเท่านั้นพอค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านชายครับ ผมเห็นแล้วบางคนเสียมารยาทจริงๆ ได้ไปตอบแทนให้แล้ว เฮ้อ เห็นแล้วเหนื่อยใจ คนสมัยนี้ไร้กาละเทศะเข้าไปทุกวัน อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ ไม่ได้ดูเลยว่าเป็นเรื่องที่ควรจะพิมพ์ไหม นี่เพจท่านชาย กรุณาอย่าสร้างความแตกแยกค่ะ ทำไมต้องไปคาดคั้น เอาคำตอบใดๆ มองคนอื่นในแง่ดีบ้าง ท่านก็แค่อวยพร จะสร้างประเด็นมาเพื่ออันใด เพื่อดิสเครดิตท่าน เพราะเห็นมีคนรักท่านชายเยอะหรือเปล่า อีกอย่างภาพนี้เป็นภาพที่พระองค์ทรงมีสิริงามจริงๆ ถ้าไม่คิดเยอะจนเกินไป ภาพนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นพระองค์ สมัยทรงเยาว์งามยิ่งนัก อีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ต้องขออภัยด้วยครับท่านชาย ทุกคนมีสิทธิ์ตั้งคำถาม แต่ก็อยู่ในกรอบ ถ้าท่านจะเป็นคนของประชาชน การเมืองไทยคู่กับสถาบันมาช้านาน และสร้างความแตกแยกมานานแล้ว ตัวท่านเป็นฝ่ายทางสถาบัน จะทำยังไงให้สถาบันกลับมายั่งยืน เคียงคู่กับสังคมไทย ให้สถาบันดำรงอยู่อย่างมั่นคง ขอขอบพระคุณครับ โดยจากคอมเมนต์นี้ ท่านอ้นก็ได้มีการตอบกลับระบุว่า ขอบคุณมากครับคุณโอ๊ค คุณโอ๊คพูดกับผมตามตรง และในแนวต่างๆที่น่าคิดตลอด ผมต้องตอบคุณโอ๊คว่าคำถามนั้นตั้งได้ แต่บางทีคำถามมันก็ไม่ใช่คำถาม ข้อกล่าวหาการใส่ร้ายป้ายสี ก็แอบแฝงเป็นคำถามได้ มันคือคำถามที่เขาไม่ต้องการคำตอบ เพราะคำตอบของเขาแอบแฝงอยู่ในแนวที่เขาถาม โดยชาวเน็ตอีกท่านก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า การถือว่าตัวเองมีสิทธิ์มีเสียง มีเสรีภาพในการดูหมิ่น เหยียดหยามผู้อื่น ตรงนั้นเราไม่เรียกว่าสิทธินะคะ ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนของประชาชน คนสาธารณะ หรือใครก็ตาม ไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ให้ใครเสียหาย ไม่มีสิทธิ์ดูถูกเหยียดหยาม เอาแต่อ้างสิทธิ์ของตัวเอง แต่กำลังละเมิดสิทธิผู้อื่นอยู่ การตั้งคำถามก็ต้องดูให้เป็นคำถาม ถามเพื่อให้ได้คำตอบที่ตัวเองต้องการ สังคมทุกวันนี้อ้างแต่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง แต่ลืมมารยาทที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคม จะอ้างว่าบุคคลสาธารณะต้องรับให้ได้ มันดูไม่แฟร์เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ท่านอ้นค่ะ และนี่ก็คือ